อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ใครที่เป็นแฟนกีฬากอล์ฟนะคะ ก็พากันเอาใจส่งใจไปเชียร์โปรจีโน่อาฒยาธิติกุลนะคะและในท้ายที่สุดเธอก็คว้ารองแชมป์ในรายการ โครเกอร์ควีนซิตี้ไปค่ะ ติดตามกันอย่างต่อเนื่องและผลงานก็ดีอยู่ในระดับหัวของการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างรายการกอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการ โครเกอร์ ควีนซิตี้ Championship Presented by P&G ชิงเงินรางวัลรวม 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย 63.3 ล้านบาทค่ะ แข่งที่ TPC Rivers Bend ชานเมืองแฮมิลตันทาวน์ชิพ รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา จบการแข่งขันในรอบสุดท้ายเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ผลงานของโปรสาวไทย โปรจีโน่หรือแต่ดั้งเดิมเราก็เรียกกันว่าโปรจีน อาฒยาธิติกุลมืออันดับหนึ่งของโลก พลาดคว้าแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายนะคะ มีรายละเอียดอยู่สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามจะรู้เลยว่าทำไมหลายๆ คนถึงพร้อมใจกันลงโซเชียลมีเดียที่ ร่วม แสดงความเสียดายไปกับเธอนะคะ ในการพลาดการคว้าแชมป์นี้แม้ว่าอาจหลายๆ คนก็มองว่าโหรองแชมป์ก็สุดยอดแล้วนะคะ มันมีรายละเอียดอยู่ เพราะว่าเธอไปพลาดได้โบกี้ในหลุมสุดท้ายอย่างสุดเหลือเชื่อค่ะ ซึ่งช่วงก่อนถึงหลุม 18 พาร์ 5 เนี่ย ตอนนั้นจีโน่อาฒยาเป็นผู้นำอยู่1สโตรก ซึ่งมีชาลีฮาวโปรชาวอังกฤษผู้นำจากรอบที่ 3 รั้งอันดับที่ 2 ทั้งคู่ก็ต่างหวด 2 ครั้งถึงกรีน ทางนักหวดอังกฤษชาลีฮาวก็ลุ้นยิงอีเกิลค่ะ แต่พลาดฝั่งเขาพลาดแล้วนะ
ค่ะ
จีโน่อาฒยา ปรากฏว่าไป พลาดมากกว่าเมื่อออก 4 พัตแล้วก็ได้แค่โบกี้นะคะ ส่วนฮาวเนี่ยทำเบอร์ดี้ คือหลุม 18 เนี่ยจีโน่ฟอร์มหลุดตีถึง 6 ครั้งกว่าจะลงหลุมเสียโบกี้ ส่วนฮาวตี 4 ครั้งลงเก็บเบอร์ดี้ไป ก็ส่งผลให้ฮาวคว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์รวม 20 อันเดอร์พาร์ 268 รับเงินรางวัล 9.5 ล้านบาท ส่วนจีโน่อาฒยาทำสกอร์รวม 19 อันเดอร์พาร์ 269 ได้อันดับที่ 2 พร้อมเงินรางวัล 5.8 ล้านบาท นั่นแหละค่ะ ถึงเป็นที่มาว่าใครหลาย ๆ คนถึงเอาใจช่วยเธอว่า โอ้โห จังหวะนั้นถ้าเพียงแค่เซฟพาร์ได้เท่านั้นแหละ ปาดหน้าคว้าแชมป์แล้วนะคะ
ค่ะ
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลงานของโปรจีโน่อาฒยา คว้ารองแชมป์เป็นรายการที่ 2 ติดต่อกัน และเป็นการได้รองแชมป์ 3 ครั้งจาก 5 รายการหลังสุด รวมถึงได้อันดับที่ 2 ในรายการเมเจอร์ดีอามุนดีเอวิยองแชมเปี้ยนชิพเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนฮาวเปิดเผยหลังการแข่งขันยอมรับว่าไม่คาดคิดเลยว่าเธอจะได้แชมป์ไม่ได้ดูตอนที่จีโน่พัตเบอร์ดี้ด้วยซ้ำเพราะคิดว่าโปรสาวไทยอย่างจีโน่พัตลงแน่นอน แต่สุดท้ายมันก็ไม่จบและ พอจบจริงๆก็ในท้ายที่สุดเธอเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปเธอก็บอกว่าเธอลุ้นด้วยหัวใจที่แทบวายเลยนะคะส่วนผลงานสาวไทยคนอื่นๆค่ะโปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำสกอร์รวม 11 อันเดอร์พาร์ 277 อยู่ที่อันดับ 22 ร่วมโปรพราวชเนตีวรรณแสน 8 อันเดอร์พาร์ 280 ที่ 38 ร่วมเท่ากับโปรแพตตี้ประพังกรทวัฒนกิจโปรจัสมินธิดาภาสุวรรณปุระ 5 อันเดอร์พาร์ 283 อันดับที่ 52 ร่วมมีโปรเปียโนอภิชยายุบล 3 อันเดอร์พาร์ 285 อันดับที่ 59 ร่วมเท่ากับโปรว่านจารวีบุญจันทร์ค่ะ
จริงๆก็ถือว่าน่าเสียดายนะคะ แต่เดี๋ยวจะได้เบรกสักประมาณ 2 สัปดาห์นะคะก็เริ่มจะมาเล่น
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านเราหน่อยแล้วนะคะสภาพอากาศทุกอย่างก็น่าจะเป็นใจกับโปรจีโน่มากยิ่งขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราดูผลงานเฉลี่ยโอเคมันอาจจะดูโหดร้ายถ้าเกิดเราเทียบกับในสัปดาห์ที่ผ่านมาในก่อนหน้านั้น เพราะว่าเท่ากับว่าโปรจีโน่ได้รองแชมป์2รายการติดต่อกันแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดดูผลงานค่าเฉลี่ยปีนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ
ค่ะ
ติดท็อป 10 ครั้งที่ 11 ของปีนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ถามว่าสถานการณ์การเป็นมือหนึ่งเนี่ย จะยังคงมั่นคงแค่ไหน ถ้าจริงๆเนี่ยทำค่าเฉลี่ยดีบางทีไม่ต้องจบด้วยการเป็นแชมป์ก็ได้นะ แล้วคนอื่นยังไม่สามารถทำผลงานหรือ
ค่ะ
top form ได้มากพอ ยังไงก็ทำให้โปรจีโน่สามารถรักษาสถานะของการเป็นมือหนึ่งของโลกเอาไว้ได้อยู่เหมือนกันค่ะ